สวัสดีค่ะ พวกเราจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูล จะมานำเสนอเรื่องกล่องตรวจจับความสะอาดบนมือด้วยแสงจากหลอดไฟ Black Light ค่ะ สำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ได้แพร่ระบาดอย่างแพร่หลาย อีกทั้งยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อโรค ส่งผลให้ผู้ป่วยหรือผู้ที่ได้รับเชื้อจะมีอาการต่างๆตามมามากมาย บางรายอาจถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งเชื้อโรคเหล่านี้ปนเปื้อนอยู่ตามเสื้อผ้า และติดเชื้อได้ง่ายจากการสัมผัส ซึ่งบุคคลทั่วไปยังขาดความตระหนักถึงการทำความสะอาดบนมือ และเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งของการได้รับเชื้อ ผู้จัดทำจึงคิดค้นเครื่องตรวจจับทำความสะอาดบนมือ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ง่าย และลดความกังวลเกี่ยวกับการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อพัฒนาชิ้นงานที่ส่งเสริมให้บุคลากรทางการแพทย์ และบุคคลทั่วไปได้ตระหนักถึงความสำคัญในการทำความสะอาดบนมือ และเพื่อสร้างแรงจูงใจให้บุคลากรทางการแพทย์ และบุคคลทั่วไป ให้มีการทำความสะอาดบนมืออย่างถูกวิธีค่ะ กลุ่มเป้าหมายและพื้นที่ดำเนินการ กลุ่มเป้าหมายคือบุคลากรทางการแพทย์ และบุคคลทั่วๆไปค่ะ และพื้นที่ดำเนินการ ได้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียง และสถานที่ที่ชุกชุมค่ะ
หลักการทำงานของชิ้นงาน ถ้าหากมีวัตถุเข้าใกล้กับเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกตัวด้านหน้า ภายในระยะ ห้าสิบ เซนติเมตร ไฟ แอล อี ดี สีเขียวจะติดเพื่อแสดงถึงสถานะการพร้อมใช้งาน และหากนำมือสอดเข้าไปในช่องจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับด้านใน และเซ็นเซอร์จะสั่งให้ปั๊มดูดน้ำยาแอลกอฮอล์ส่งมาถึงมือเรา และ buzzer จะมีการแจ้งเตือนเสียงค่ะ วัสดุอุปกรณ์ ปลั๊กตัวผู้ หลอด Black Light เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกด้านหน้า เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกภายใน หลอด แอล อี ดี สีเขียว ตัวแจ้งเตือน status buzzer ส่งเสียงแจ้งเตือน แล้วก็ node เอ็ม ซี ยู ตัวควบคุมทั้งหมดค่ะ
ค่ะสำหรับหลักการทำงานของโปรแกรมฟังก์ชันหลักนะคะ มาดูตัวอย่างการเขียนโค้ดค่ะ เงื่อนไขถ้าหากว่าเซ็นเซอร์ตัวด้านหน้าตรวจพบบุคคลระยะน้อยกว่า สามสิบ เซนสั่งให้ แอล อี ดี สีเขียวเปิดไฟและเริ่มจับเวลาค่ะ ค่ะถ้าถ้าหากว่าเซ็นเซอร์ตัวด้านหน้าตรวจพบบุคคลระยะน้อยกว่า สามสิบ เซนนะคะ เริ่มนับเวลาหากเวลานานกว่า ห้า วิสั่งให้ แอล อี ดี สีเขียวดับค่ะ ค่ะและเงื่อนไขนะคะ ถ้าหากว่าเซ็นเซอร์ตัวด้านในตรวจพบบุคคลระยะน้อยกว่า สามสิบ เซน สั่งให้ buzzer ร้องนาน ศูนย์จุดห้า วิค่ะ แล้วดับ และสั่งให้ปั๊มเปิดทำงาน หนึ่ง วิค่ะ ค่ะ หากไม่มีบุคคลอยู่นะคะ ในการสั่งของ แอล อี ดี ก็จะดับลงค่ะ ค่ะสำหรับหลักการทำงานของโปรแกรมนะคะ ฟังก์ชันย่อยค่ะ มาดูตัวอย่างการเขียนโค้ดนะคะ ค่ะ ฟังก์ชันในการคำนวณระยะห่างของเซ็นเซอร์ตัวด้านหน้ากล่องค่ะ ค่ะ ถัดไปนะคะ ฟังก์ชันในการคำนวณระยะห่างของตัวเซ็นเซอร์ตัวด้านในกล่องค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ฟังก์ชันในการสั่ง แอล อี ดี ดับค่ะ ดังตัวอย่างในโค้ดเลยค่ะ ค่ะสำหรับหลักการทำงานของโปรแกรมนะคะ การตั้งค่าต่างๆ ค่ะ ตัวอย่างโค้ดดังที่เห็นเลยค่ะ ค่ะ การตั้งค่าขาแต่ละขาของเซ็นเซอร์ตรวจจับทั้งสองตัวค่ะ ค่ะ ตั้งค่า แอล อี ดี buzzer ปั๊มค่ะ แล้วก็ตั้งค่าโหมดของแต่ละขา แอล อี ดี เป็นขา output ค่ะ buzzer เป็นขา output ค่ะ แล้วก็ปั๊มเป็นขา output ค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ จากการศึกษาพบว่าเชื้อโรคที่ปนเปื้อนจะพบมากที่สุดบริเวณมือค่ะ และการสัมผัสเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อ วิธีการที่สามารถป้องกันการแพร่กระจายเชื้อได้ดีที่สุดนะคะ คือการทำความสะอาดบนมือค่ะ แต่การทำความสะอาดบนมือนั้นยังขาดประสิทธิภาพค่ะ ผู้จัดทำจึงมีแรงจูงใจนะคะ ในการทำเครื่องนวัตกรรมทำความสะอาดมือขึ้นค่ะ ซึ่งสะดวกในการใช้งานค่ะ และก็มีระบบควบคุมที่อัตโนมัติ มีรูปแบบและขนาดที่เหมาะสมต่อการใช้งานค่ะ เพราะมีขนาดที่กระทัดรัดค่ะ และก็สะดวกต่อการใช้งานจริงค่ะ